สวัสดีกับวันหยุดด้วยนะครับ ก็วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะพรุ่งนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยแฮ่โดยเฉพาะผมนะครับ ถ้ารวยเอาเงินไปไหน ไปซื้อทองต่อ <laughs> ช่วงนี้ราคาทองมาแรงมากนะครับ ขึ้นลงแรงมากนะฮะใครที่เก็งกำไรก็ลองดูนะพี่นะ เพราะไอ้เราก็อยากรวยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีสักบาท <laughs> เอานอกเรื่องนะครับ เห็นทองแล้วอิจฉาเนาะอ่ะตามนี้นะครับ ก็มีรถเข้ามาใหม่นะ เป็น Honda HR-V 1.8 E เกียร์ออโต้สีขาวสวยๆปี 2016 รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติดีไม่เคยชน เห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไร อันนี้ถ่ายในร่มฟิล์มอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ราคาเพียง 389,000 บาท 389,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะตกค่างวดอยู่ที่ 6,825 บาทนะครับ รถประวัติดีไม่เคยชนที่ดูไฟหน้า Dual Projector นะครับ ไฟ Daytime Running Light LED ไฟสวยๆนะ โคมไฟใสๆนะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะกระจังหน้าดำเงานะฮะ นี่ โอเคนะ ตามนี้นะ ตัวล้อนะครับ ล้อเดิมๆ คู่ตัวจากโรงงานนะ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ล้ออัลลอยขอบ 17 นะ กระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ ติดฟิล์มสวยกันสาดสวยนะ หลังคาสีสวยมีปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า เสาอากาศครีบฉลามเติมน้ำมันได้ถึง E85 ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ นี่พี่ดูล้อสวยครับ สีขาวสวยๆแจ่มๆนะอ่ะไฟเบรกเป็น LED นะครับ พร้อมกล้องมองภาพถอยหลังถ่ายอย่างรวดเร็วนะ เซ็นเซอร์หลังอีก 2 จุดปลายท่อสแตนเลสนะครับ สวยมากนะ โอเคนะ แล้วก็นี่ เครื่องยนต์ 1.8 iVTEC นะ ทั้งแรงทั้งประหยัดนะ มี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน เป็น SUV ที่ราคาจับต้องได้นะครับ จากเมื่อก่อนนี่ โอ้โห 499 นะ 599 นะ ปัจจุบันเหลือแค่นี้เอง เหลือ 389 เนี่ยล้อก็สวยดีครับ ฟิล์มสวยนะ ลายน้ำเดิมๆกันสาดสีสวยครับ ไม่ซีดด้วยนะปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า โอเคเนาะนี่กระจกพับไฟฟ้า ตัวล้อคู่ตัวนะจากโรงงาน ดอกยางเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อมีอีกคันหนึ่งนะ ราคาใกล้เคียงกันนะ ปี 15 กับปี 16 เลือกเอา 15 สีบรอนซ์เงิน 16 สีขาว ตามนี้เลย ฝากระโปรงนะสติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์แอร์หัวน็อตสวยๆครับ คันนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่ขยับ เห็นอยู่เนาะถ้าดูไม่ทันมาดูรถจริงนะ ซอกในไม่เห็นแน่นอนมาดูรถจริงแล้วกัน ถ่ายเร็วนะครับ นี่ หัวน็อตสวยๆนะครับไม่เคยถอดไม่เคยแกะน็อตไม่ขยับ บาร์โค้ดมีครบเครื่องยนต์ 1,800 ซีซี iVTEC พร้อมกับเกียร์ CVT นุ่มๆนะครับ รถมือเดียวสวยๆประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดทุกระยะเลยครับที่ดู สภาพแจ่มสภาพสมบูรณ์นะสภาพพร้อมใช้เลยครับ รับเธอรถคันเก่านะใครมีแจ๊สใครมีซิตี้นะครับ ใครมีซีวิกปีเก่าก็มา turn ได้นะอยากขับ SUV ก็มาลองดูที่ร้านได้นะครับรถสวย นะ นี่ รถสวยต้องออกเสียงให้ถูกรถสวย <laughs> ไปดูข้างในกันต่อพูดไวก็ติดราวตลอดนะครับติดซอโซ่กระจกลายน้ำเดิมๆนี่ฮะคอนโซลสวยๆนะ อ่ะ แอร์แบ็กคู่หน้าช่องแอร์ยาวมากนะครับ พยางมีครบนะเป็นช่อง power outlet ช่อง USB ตรงนั้นนะครับ ไม่เห็นไม่เป็นไรมาดูรถจริงนะเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะ โอเค เท่าที่ดูนี่ก็ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับนี่กระจกลายน้ำเดิมๆนะครับแผงประตูสวยๆนะ มี soft touch ภายในกว้างนั่งสบายๆนะด้านหลังก็สวยดีนะ ที่ดูเอา นะเบาะด้านหลังก็แบ่งพับได้ 60-40 นะครับพับเดี๋ยวผมพับให้ดูนะลิ้นพันกันหมดแล้วรีบ <laughs> เพดานสะอาด เดี๋ยวเปิดไฟดูอีกทีนึง น้ำมันเติมได้ถึง E85 ฝาท้ายเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตสวยๆนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ รถประวัติดีไม่เคยชนนะ โครงสร้างเดิมๆนะอ่ะ ตามนี้เลยนะครับมาดูได้เลยมาดูได้เลยนะสนใจพร้อมออกรถรบกวนโทรได้เลยนะครับ ขอคนที่พร้อมออกรถนิดนึงนะครับ นี่ไฟส่องสว่างติดนะครับ ด้านหลังสะอาดนะครับมีถาดยางรองพื้นอย่างดีนะ โอเคนี่ผมก็สะอาด อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะ นี่โอเคสมบูรณ์เมื่อเราพับเบาะก็จะราบเรียบแบบนี้นะครับกว้างๆเลยนะครับจะขนของหรือว่าจะไปแคมปิ้งนะฮะเอา topper นอน นะปูนอนก็สบายครับนี่กว้างๆเลยพี่เอ๋ย ด้านหลังฝั่งขวานะครับที่ดูสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะสีดำสวยๆนะ เบาะหนังก็สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ถ่ายในร่มนะเหมือนกระตุกนิดนึงนะขอแค่เข้ามาดูรถเถอะครับพี่รับรองนะ นี่ยางสวยนะปุ่มยางเป๊ะพี่ดูเอานี่จะโฟกัสให้นะปุ่มสวยปุ่มเป๊ะนะออโต้ฝั่งคนขับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี central lock มีล็อกกระจกมี Econ Mode ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน VSA ควบคุมการทรงตัวกลับเข้ามาด้านในนะครับอันดับแรกคือพวงมาลัย multifunction นะครับโลโก้โครเมียมนะ นี่ฮะ ปุ่มก็โอเคนะครับ สวยงามนะ มีบลูทูธรับสายโทรศัพท์ ไม่พอมีระบบ Cruise Control นะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เวลาเดินทางไกลสบาย ไม่พออีกนะครับ มีเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะ เล่นไปเลย 2 3 4 5 6 7 นะ ไฟหน้าออโต้ด้วยครับ นี่ โอเคเนาะ แล้วเรือนไมล์นะครับ นี่สว่างสว่างสวยๆแบบนี้เลย รอบเครื่องยนต์นิ่งๆนะตำแหน่งเกียร์นะครับ ความเร็วนะ แล้วก็จะมีอัตราค่าเฉลี่ยนะครับ เวลาเราขับขี่นะ25 50 โอ้ ประหยัดมากเลยนะ ขึ้น 25 50 นะครับ นี่เห็นไหม เลขไมล์เพียง 126,000 นะครับ มือเดียวสวยๆ ตั้งแต่ป้ายแดงประวัติ service ศูนย์ Honda ตลอดนะครับ แล้วก็อุณหภูมิด้านนอกเกจน้ำมัน ตรงกลางก็จะเป็นจอ touch screen นะ สามารถ touch ได้เลยนะครับ เปิดนี่กดเปิดด้วย ลดเสียงนะครับ ของเราเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มเสียงเบาเสียงตรงนี้ได้เลยนะฮะเปลี่ยนคลื่น สแกนกดค้าง
เนี่ยมัน
สแกนกดค้าง
ครับ
สแกนกดค้าง
ฝากให้เขารัก
เปลี่ยนคลื่น เพิ่มเสียง เปลี่ยนคลื่น ลดเสียง สแกนกดค้าง สแกนกดค้าง ประมาณนี้นะ เนี่ยพอนะ สมบูรณ์ดีนะครับ พร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังนี่โอเคนะ เสียงลมแอร์เข้าไหมขออภัยนะส่วนระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะ เป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่ touch เบาๆ นี่ touch เบาๆ นี่โอเคเนาะเนี่ยเอาลงพื้นนะครับ นี่รับอากาศเข้านะครับ ให้การหมุนเวียนนะครับ เล่นไปเลยนะ ออโต้ตัวเดียวจบ นี่ ตามนี้นะครับ ปุ่ม Push Start เกียร์ CVT นุ่มๆ มีเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮช่วยเบรกอัตโนมัติ กุญแจนะ ปลดล็อกรถอัตโนมัติคู่หน้า ตามนี้เลยนะ เลื่อนได้ นี่เท้าแขน เปิดเป็นช่องใส่ของ แล้วก็เล่มคู่มือสมุดรับประกันมีให้ครบครับ ตามนี้เลยนะ ไฟส่องสว่างติดหมดนะ นี่ แล้วก็บังแดดมีกระจกสองหน้า ตอนนี้เราเปิดแค่ไฟหรี่นะให้ดู นี่โคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะ โอเคนะ สีขาวนะแจ่มๆนะครับ รถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนี่ ที่ดูไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างสวยมาก ไฟหน้า Dual Projector นะครับ เป็นไฟออโต้ ไฟ Daytime Running Light ก็มีให้นะครับ ตามนี้เลย ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบแล้วนะฮะนี่ฮะ เป็น SUV ที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ กับ Honda HR-V 1.8e เกียร์ออโต้ สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยครับ ปี 2016 นะครับ รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะลิ้นพันกันหมดแล้ว รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงประวัติดีไม่เคยชนนะครับ service ศูนย์ Honda ตลอดทุกระยะ นะครับ ในราคาเพียง 389 นะครับ 389,000 บาท 389,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ตกค่างวดอยู่ที่ 6,825 บาท 6,825 บาท เนี่ยฮะ ประวัติดีครับ ไม่เคยชนน็อตไม่ขยับนะ โอเคนะ ตามนี้เลย ใครสนใจก็โทรมาได้เลยครับ 0852491987 0852491987 กริดนะครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองหนึ่งนี่เองนะ พร้อมออกรถรบกวนโทรมาได้เลยครับ ช่วงนี้รีบถ่ายนะ ไม่อยากให้คลิปยาวพูดลิ้นพันกันหมดแล้ว พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วย นะฮะ ตามนี้เลยนะ พรุ่งนี้ร้านก็เปิดนะ อาทิตย์หยุดเว้นอาทิตย์นะครับ จะมายังไงรบกวนโทรเช็คก่อนเด้อ ตามนี้เลยนะ มีรถคันเก่าเอามาเทิร์นได้ ซื้อเงินสดที่นี่รับรถพร้อมเล่มทะเบียนได้เลยนะครับ พร้อมบริการส่งทั่วไทย ส่งให้ถึงบ้านไปเลยครับ อยู่ใกล้ๆนี่ขับไปส่งทันทีนะ อยู่ไกลๆขึ้นเทรลเลอร์ไปนะครับ ใครสนใจรบกวนโทรมาได้เลยครับ